สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าราคาประหยัดหน่อยครับอาจารย์เบนเล่นทั่วไป
สวัสดีครับ
อ่า
จริงๆคำว่าประหยัดราคาประหยัดของแต่ละคนเนี่ยเอางี้ผมถามสองคนอ่ะอูกับอูบอยคิดว่าประหยัดคือเท่าไหร่
แอม 2,000ไง ราคาถูกไงต้องถูก 1,000 2,000
เท่าไหร่อะเท่าไหร่ถึงจะถูก
ไม่เกิน 5,000
อืม ไป
นั่น
ไม่เกิน5,000 บาทนะผมว่านะ
ไม่เกิน 5,000
เออ เพราะถ้าถูกกว่านั้นก็ต้องเป็นญี่ปุ่นมือสองนะเป็นลูกพันกว่าบาทเลยเพราะนั่นเหมือนไอ้โปโต้จีนอีกถูกเหมือนไอ้เฟอร์นันเดสที่ขายกันญี่ปุ่นมือสองที่แปลงหม้อแปลงมา
เนี่ย
<laughs> เล็กๆนั่นแหละถูกดี
เนี่ย ที่เบนซ์ดูให้ผมอ่ะตัวละ500
อืมอืม
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
อืม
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 คืออย่างนี้ฮะ
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบ
คือผมจะอธิบายไงดีว่า <coughs> ว่าให้ทุกคนเข้าใจเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าผมอธิบายคร่าวๆคือจริงๆผมอยากอธิบายไงผมเข้าใจว่าถ้าผมพออธิบายเสร็จก็เชี่ยเลยวะพูดแหลงมึงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจะให้ผมชี้เป้าว่าซื้ออะไรเนี่ยผมไม่อยากจะทำอย่างนั้นไงก็พยายามทำเข้าใจที่ผมจะบอกเลยกัน
อ่า อืมอืม
เอางี้ ตัวแปรที่สำคัญที่สุดของแอมเนี่ยว่าเสียงแอมนั้นจะเสียงดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ดอกลำโพง
อืม อ่า
ดอกลำโพง ถามว่าทำไมแอมแพงถึงเสียงดีก็เพราะว่ามันมีงบในการซื้อใส่ดอกลำโพงที่ดีให้มึงไง
อืมอืมอืม
อันนั้นคือไม่ได้เกี่ยวว่ามันเป็นหลอดหรือไม่เป็นหลอดไม่ใช่นะ
อ่า
ฉะนั้นก็ต้องถามก่อนอ่ะฉะนั้นคำถามเนี้ยก็มันก็จะตอบคำถามนี้ตรงที่ว่าคุณก็หาแอมอะไรที่มีดอกลำโพงที่ดีในราคาประหยัดนึกออกว่าคำถามจะเปลี่ยน ว่า
อืมอืม
ช่วยแนะนำแอมป์กีตาร์ไฟฟ้า ในราคาประหยัดที่มีดอกลำโพงที่ดี ฉะนั้นอ่ะถ้าประหยัด 2,000 ก็คืออะไรก็ที่ดีก็คือถ้าเป็น Fender ก็จะมี Fender ที่มันใส่ดอก Selection อ่ะ ที่มันขายกัน 2-3 พันอ่ะ
อืม
ในโกดังญี่ปุ่นอ่ะก็ดอกที่เอาไว้ให้อูใส่ในตู้นั่นแหละดอก Selection อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
มันจะเป็น Fender Studio ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเราเปิดได้เลยก่อนนะ
อืม
ถ้าเกิดเราพิมพ์ก็คือFender Japan
อืม
ก็คือพูดง่ายคือโกดังญี่ปุ่นอ่ะพูดง่ายๆของโกดังญี่ปุ่นคุณจะเห็นโลโก้ข้างหน้าว่ามันจะมีเขียนว่า
อ่าอ่า
Selection เห็นไหม
อ๋อข้างล่าง
แต่ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนมันจะมีสองรุ่น ถ้ารุ่นเนี้ยถ้าเป็นผ้าสีแดงเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม
ไม่ค่อยดีต้องให้หาหน้ากากขาวจะดีกว่า หน้ากากขาว
หน้ากากขาว
หน้ากากขาวจะเป็นอย่างนี้นี่นะหน้ากากขาว
อ่าอ่าอ่า
เห็นหน้า selection เหมือนกันแต่จะเป็นขาวดำเป็นขาวแล้วก็ดำแต่ถ้าเป็นแดงเนี่ย
อืม อันนี้จะดีกว่า
อันเนี้ยไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีไม่ได้บอกว่าแย่นะแต่ว่าไม่ค่อยดีในราคาที่คุณที่
อ่าอ่า
ครับ
เท่ากันคุณหาในราคาที่เท่ากันคุณหาฉลากนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าขาว ขาวกระดำดีกว่า
ขาวดำ ขาวดำเป็นV30ไหมครับ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นรุ่นแบบพวกแอมซ้อมมันจะเป็นรุ่นล่างรุ่นล่างๆใช่
อ๋อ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 เล็กเล็กเล็กล่าง
มันจะไม่ใช่รุ่นท็อปเหมือนพวก V30 แต่ว่าเนี้ยเสียงดีก็คือมันก็จะอยู่ในแอมที่มันจะมีเขียนที่จะมีป้าย
อ๋อ ของผม
section อย่างเงี้ยติดอยู่เนี่ยแหละ
อืม
นึกออกปะ
อืม
แต่ว่าให้เป็นหน้ากากนี้สมมติง่ายๆเลยถ้าเกิดเรามีเน็ตอะไรเราเปิดดูได้เนี่ยสมมติคุณจะซื้อเนี่ยสมมติซื้อกีตาร์ราคาประหยัดคุณก็พิมพ์สำหรับผมเนี่ยผมจะพิมพ์ที่
search หาเลย
คิงไก
อ่าร้านดังร้านดัง
คิงไกเว็บเขาให้ คิงไกเขาจะเว็บเขาจะดูง่ายแต่ไม่ต้องไปนะเพราะว่าของเยอะจัดดูไม่รู้เรื่องถ้าไปอ่ะ <laughs> ดูในเว็บดีกว่า
ไม่ต้องไป
เออ เพราะว่าของมันเยอะคุณไปหาไม่ได้ดูในนี้แล้วก็ค่อย
ค่อย
ดูเป้าก่อนแล้วค่อย
ไปเอาถามเขาก่อนนะของยังอยู่ไหม
ไปเอา ใช่แล้วค่อยไปลองหรือไปเอา
อืม
เพราะถ้าไปเดินหาแล้วโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
อืม
สมมติเข้ามาเสร็จปุ๊บก็มาดูที่ แอมขยายเสียง
แอม
มี Axtone Axtone นี่ก็คือมันเป็นดอก
เฮ้ย ผมชอบอยู่นะแอคโทน
Axtone แล้วดอกลำโพงมันเป็น
ญี่ปุ่น
dust cap เนี่ย dust cap เนี่ยถ้า dust cap เป็นแบบนี้มันจะให้เสียง clean ที่ดี พวกนี้เสียง clean จะดีจะดีเสียง clean จะ
อืม อ่าใช่
คืออย่าบอกว่าดีมากนะคือดีใช้ได้แล้วมี reverb เห็นไหมนี่ใช้ได้มี reverb แล้วก็เสียง
อ่า
clean ถามตัวนี้ถ้าเกิดคุณชอบเล่นชอบสไตล์เสียง twin reverb หรือชอบอะไรใสๆแล้วมี reverb คือตัวนี้
อันนี้ได้อยู่
จัดได้แต่ก็ราคาก็ตึงๆนิดนึงสำหรับผมนะก็จริงๆมันน่าจะควรสักประมาณ2,000ปลายๆหรือ3,000แต่ก็โอเคถ้าเกิดขี้เกียจรอก็จัด
อืม
แต่ต้องชอบ clean นะบอกไปก่อนนะเล่นเล่น Strat ชอบ clean clean นะเสียงแบบไม่เล่นเสียงแตกมากอะไรเงี้ยอย่าง Roland นี่ก็พอได้
โรแลนดีอยู่ครับเป็น แต่ว่าถ้ารุ่นเล็กนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจ
Roland รุ่นนี้ รุ่นนี้ดีรุ่นนี้ใช้ได้ Roland ไอ Roland นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ แต่
โหแต่ของก็เยอะอยู่นะ
dust cap เป็นว่า dust cap เป็น <coughs> dust cap เป็นอลูมิเนียมเสียงมันจะใสมันเหมือนเราจะดีดกระป๋องอะเพราะ dust cap เนี่ยมันจะเหมือนฝาโค้กอะไอ้เหมือนกระป๋องโค้กอะตูดกระป๋องโค้กอะ
อ่ะ อืม
เนี่ยเสียงมันจะใส
แต่ใส่กรอบๆหน่อยนึง
แต่ว่าถ้ารุ่นเนี้ยถ้า ใช่ใช่แต่ถ้ารุ่นเนี้ยเนี่ยจะดีกว่าถ้าเป็นรุ่นสปิริตเนี่ยจะใช้ได้
อืม
volume สกปรก <laughs>
ดีด้วยเหรอ
แต่ว่าต้องดูสภาพนะดูสภาพกันโอเคอันรุ่นตะกี้ก็ใช้ได้เนี่ยอย่างเนี้ย
อืม
เนี่ยอย่างพวกนี้ก็ได้ใช้ได้เนี่ยสปิริตเนี่ยแต่หน้า dust cap มันเป็นเห็นนะ dust cap แบบนี้มันเสียงมันจะใส
อืมอืมอืม
dust cap แบบนี้เล่นเล่นเล่นแตกเติกอะไรไม่ค่อยโอนะคือเล่นได้แต่ว่าแต่พวกเน้นเสียง clean สมมุติว่าถ้าคุณชอบ reverb อะไรพวกเนี้ยเน้น
เน้นคลีนใสๆอะนะ
clean ใสๆแล้วเน้น reverb เพราะอะไรพวกเนี้ยพอได้พอได้ พอได้ ดัง Guyatone นี่ก็โอเค แต่ว่าถ้าถามว่า Guyatone กับในราคาเนี้ยอย่างในราคาเนี้ยเห็นไหม Guyatone ก็คือดัดได้คุณได้
อืม
dust cap แบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดราคาในราคาเนี้ย
อ่า
Guyatone ในราคาเท่ากันเนี่ยซื้อ Roland ดีกว่า
อื
Roland
ม
ครับไคยาโทนมันก็คือ
จะมีภาษีดีกว่า
ไคยาโทนมันฉ่ำดีครับเบนแต่ข้อเสียก็มันไอ reverb ที่มันใส่มาให้เบนมันปัญหาเสียบ่อยครับ
ชอบพัง ใช่ใช่
อ่าใช่ครับ อ่าใช่
Roland จะดีกว่า มาดู Fender รุ่นนี้
อ่า
Fender รุ่นนี้ไม่ค่อยดี มันจะจิ๋วหลิวไป มันจะเล็กแล้วก็มัน
เล็กไปเหรอ
อย่างแรกก็คือนี่เรามองไม่เห็นดอกก็เลยเรายังเดาไม่ได้ว่าดีไม่ดี
อืม
นี่อย่าง Roland นี่ก็ดี Roland Spirit นะเนี่ยมันได้ dust cap แบบ
อืม
เห็นไหมมันได้ dust cap ที่เป็น เนี่ยแล้วเป็นเนี่ย
ยังไงนะ
ดอกมันใช้ได้นะเนี่ย
อ๋อดอกเลย
dust cap เป็นใช่คืออย่าลืมนะว่าไอ้พวก Roland พวกเนี้ยมันคือ คล้ายๆกับ ลายผลิตเดียวกันกับไอ้พวก Roland Jazz Chorus ที่มันแพงๆที่เราฮิตกันนะลักษณะดอกลักษณะอะไรมันคือเหมือนกันนะแต่แค่ว่ามันไซส์มันเล็กลง
เอา อืมอืม
<coughs> ซึ่งเวลาของใหม่เนี่ยมันก็ไม่ถูกนะ ไม่ได้ถูกแต่แค่ว่าพอมันอยู่ในโกดังแล้วมันสภาพกลางๆเงี้ยมันก็เลยแบบอย่างพวกเนี้ยเล่นได้เนี่ยซื้อได้เลยเนี่ย Roland Jazz ไอ Roland เนี่ยสปิริตเลยเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ Roland เนี่ยจะใช้ได้เพราะ Roland มันจะใช้ดอกที่ dust cap เป็นอลูมิเนียม
อืมได้ยินเสียงแมวที่ไหน
แต่ว่า หมอแมวข้างๆไอมอน ไม่มีละก็ถ้าตอนนี้ไม่มีไอ
แซลมอน
Fender ที่ผมบอกมันไม่ค่อยมันไม่มี นี่มันจะ
ไอ้
ในกายโท
ตามร้านมันซื้อได้หมดแล้วมั้ง
นก็เล่น Roland
อืม
กายโทนก็เล่น Roland ดีกว่า ประมาณเนี้ยดูดอกลำโพงอะไรทั้งหลายนี้
อืม
บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ Custom กีตาร์ Relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop USA ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสี ด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube IG Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป